แมลงปีกแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วงโกลิอัทได้ชื่อว่าเป็นแมลงปีกแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลสการาบาอิเดซึ่งรวมถึงด้วงที่รู้จักกันดีอื่นๆ เช่น ด้วงมูลสัตว์ และด้วงแรด ด้วงโกลิอัทมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา และสามารถพบได้ในหลายประเทศ รวมทั้งแทนซาเนีย ซิมบับเว และแอฟริกาใต้ ด้วงเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และได้รับการชื่นชมจากขนาดที่น่าประทับใจและรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ โกลิอัทมีลักษณะที่สามารถเติบโตได้ยาวถึง 4 นิ้ว และมีปีกกว้าง 9 นิ้ว ทำให้เป็นหนึ่งในแมลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันมีลำตัวรูปไข่ที่โดดเด่นพร้อมกระดูกภายนอกมันวาว ซึ่งมีหลายสี ได้แก่ สีเขียว สีดำ และสีน้ำตาล โดยทั่วไปแล้ว ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย และมีเขาโค้งขนาดใหญ่คู่หนึ่งอยู่บนหัว ซึ่งพวกมันใช้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนและสิทธิในการผสมพันธุ์ ด้วงโกลิอัทมีพฤติกรรมคือมีการเคลื่อนไหวเป็นหลักในตอนกลางวัน ด้วงเหล่านี้เป็นสัตว์กินพืชและกินผลไม้ น้ำนมต้นไม้และเปลือกไม้ พวกมันเป็นแมลงผสมเกสรที่สำคัญในระบบนิเวศของพวกมัน เนื่องจากช่วยกระจายละอองเรณูของพืชที่พวกมันกินเข้าไป ด้วงโกลิอัทมีวงจรชีวิต 4 ขั้นตอนคือ เป็นไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย โกลิอัทตัวเมียจะวางไข่ในไม้หรือดินที่เน่าเปื่อย และตัวอ่อนจะฟักออกมาหลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ ตัวอ่อนจะมีขนาดใหญ่สีขาว และมีลักษณะคล้ายด้วง และสามารถเติบโตได้ยาวถึง 4 นิ้ว พวกมันกินวัสดุจากพืชที่เน่าเปื่อย และอาจใช้เวลาถึง 1 ปีกว่าจะโตเต็มที่ เมื่อพวกมันเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ พวกมันจะโผล่ออกมาจากดิน และใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็โตเต็มวัย ด้วงโกลิอัทไม่ได้ระบุว่าใกล้สูญพันธุ์ อย่างไรก็ตาม พวกมันก็เผชิญกับภัยคุกคามของการทำลายป่าและทำลายที่อยู่อาศัยของมัน ในบางประเทศด้วงเหล่านี้ถือเป็นอาหารอันโอชะและมนุษย์กิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการลดลงของประชากรด้วงโกลิอัทมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับด้วงโกลิอัทคือ 1. ด้วงโกลิอัทได้ชื่อเสียงมาจากเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลของดาวิดและโกลิอัทเนื่องจากพวกมันเป็นที่รู้จักในด้านขนาดและความแข็งแกร่งที่น่าประทับใจ 2. ด้วงเหล่านี้สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า 850 เท่าของน้ำหนักตัวมันเอง ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก 3. ด้วงโกลิอัทมีอายุขัยสั้น โดยใช้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ในการหาคู่ผสมพันธุ์ 4. ด้วงเหล่านี้เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในบางประเทศ และตัวอ่อนของพวกมันมักถูกเก็บไว้เป็นสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ 5. ด้วงโกลิอัทเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และมีจุดเด่น อยู่บนเสื้อคลุมแขนประจำชาติของแทนซาเนีย สรุปได้ว่าด้วงโกลิอัทเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ดึงดูดความอยากรู้อยากเห็น และความชื่นชมของผู้คนทั่วโลก ด้วยขนาดที่น่าประทับใจและรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ ด้วงเหล่านี้จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม การดำรงอยู่ของมันถูกคุกคาม และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักและดำเนินการเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตอันงดงามนี้ให้รุ่นหลังได้ชื่นชม